กรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม ชื่นชมผ้ามีสีย้อมคราม เรื่องลือนามหลวงปู่กำ ชุ่มฉ่ำห้วยน้ำออกตลอดปี ประเพณีบุญกุ้มข้าวใหญ่
ของอำเภอประจักษ์เข้ากับมีอยู่ว่าพระนามกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม ชื่นชมผ้าหมี่สีย้อมคราม เรื่องลือนามหลวงปู่กำชุ่มฉ่ำห้วยน้ำออกตลอดปี ประเพณีบุญคุ้มข้าวใหญ่ตรงนี้ก็คือห้วยน้ำออกลูกสาวแม่นี่อยากได้หยังคือได้หมดหลานน้องยิบออกมาทูบยี่สิบเอ็ดดอกโดยที่บ่ได้นับ ยิบมือเศร้านี่ยุ่นี่ยี่สิบเอ็ดดอกโดยที่บ่ได้นับยิบออกมาเลยแล้วก็บันเป็นสิ่งที่ดีแบบแม่ว่องก็เลยบอกว่าปรารถนาว่าถ้าสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างศักดิ์สิทธิ์จริงปากกินที่กินเชื่อจริงหลวงปู่หลวงตาเป็นผู้ดูแลเบื้องแย่งขอให้เจริญหน้าที่การงานการศึกษาขอให้ถูบเง่าถูบหนึ่งเง่าค่าพี่แต่ถูบหนึ่งเอิ้นผู้เฒ่าเบิ่งมัด
ขอบคุณญาติธรรมทุกท่านนะครับ วันนี้จะเป็นวันสมโภชนะครับ พระมหาจักรพรรดิทั้งสามพระองค์นะครับ ที่วัดป่าห้วยน้ำออกหนึ่งจะเป็นพระ พระปางเปิดโลกนะครับ แล้วก็พระปางห้ามสมุทรแล้วก็พระประธานนะครับ พระชัยองคามันตนาคราชนะครับยังไงก็เชิญนะครับญาติธรรมทั้งหลายมาร่วมงานในวันนี้นะครับ ซึ่งพิธีลำดับพิธีของเรานะครับ ตอนนี้พิธีสงฆ์เรียบร้อยแล้วในการฉันภัตตาหารเช้า ต่อไป สิบเอ็ดนาฬิกาเราจะเริ่มบวงสรวงโดยพิธีพราหมณ์นะครับ แล้วก็จะมีนางรำ นะครับ นางรำสายยันพญานาคนะครับ มาลำถวายอีกหนึ่งชั่วโมง ต่อจากนั้นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาจะมีพิธีบวงสรวงกลางคืนอีกรอบหนึ่งนะครับ เป็นงานสมโภชใหญ่นะครับ ฉลองให้ปู่ห้วยน้ำออกและปู่คำกอง นะครับ แล้วก็ <coughs> สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ จะมีการรำบวงสรวงพญานาคอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ สิบเก้านาฬิกาจะมีการรำบวงสรวงจาก นาคเล่นน้ำจังหวัดสกลนครประมาณหนึ่งคันรถสิบสี่คนนะครับ ที่จะมาลำให้นะครับ แล้วก็จะเป็นการสวด สวดสมโภชนะครับ พันยะใหญ่เลยนะครับ ทั้งคืนนะครับ ก็ประมาณเท่านี้ขอบคุณครับครับ
ผู้ใดต่อยให้แม่บอกเข้า นี่บ่ตัวน้อยๆนี่บ่ ปาโต <laughs> หมอลำมาเอาบุญครับ
ม่วงกับมี่ เอาใส่น้ำจิ้มหน่อย
ของโรงท่านนะครับเพิ่นออกมาท่านซา
ของโรงทานอยู่สี่แยกนกขบา
แม่นบ่
โรงทานข้าวมันไก่สี่แยกนกกระบาครับ
แม่แซ่บบ่แม่ แซ่บบ่ อันนี้ปฏิคมมันบ่นี่ปฏิคมเต คอยปฏิคมปฏิคม ครับสวัสดีครับแม่วงจันทร์
ครับแม่วงจันทร์เนาะ
สนาม
อ
คืรับผู้รับผู้ใหญ่ที่เขตของเขาหูจัก
ม อ
หูจักืดีมีการมีงานขาดบ่ได้คุณแม่วงจันทร์ครับเมื่อนี้งานได้แม่
ม
สมโภชสมโภชในการที่เพิ่น เฮ็ดรูปพระนาคปกแล้วก็สิฉลองตัวสมโภชซะพอเพิ่นก็สิเฮ็ด
อืม
ครับ
นำอีกหลายองค์อยู่
ครับ
แต่ว่าอันนี้ก็มื้อนี้เป็นมื้อฉลองสมโภชเพราะว่าเสร็จสรรพแล้ว
อ๋อ
แล้วก็คำขวัญของอำเภอประจักษ์เฮาก็มีอยู่ว่าพระนามกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม ชื่นชมผ้าหมี่สีย้อมครามเรื่องลือนามหลวงปู่กำชุ่มฉ่ำห้วยน้ำออกตลอดปีประเพณีบุญคุ้มค่าใหญ่ตรงนี้ก็คือห้วยน้ำออก
อ๋อ
วัดป่าห้วยน้ำออกเป็นที่สักการะกราบไหว้
ของคน
ทุกคนที่ไปนอกไปนาทำงานต่างถิ่นต่างที่บนบานศาลกล่าวอยากเป็นราชการทำงานเลื่อนวิทยาฐานะที่นี่หมดเลย ที่นี่หมดเลย
อ๋อ
ที่ยึดเหนี่ยว
เออ
คันเว้าง่ายๆก็แหล่ง
ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ
ศักดิ์สิทธิ์อยู่เด้ครับศักดิ์สิทธิ์อยู่เด้ครับ
สำคัญ
เอ้าสำคัญจนเป็นคำขวัญละค่ะ
แหล่งแหล่งสำคัญของอำเภอประจักษ์เนาะครับเนาะ
ถูกต้องค่ะ
อยู่ใน
อ๋อ
แล้วบัดนี้กา
บันทึกไว้ในคำขวัญล่ะไป
ลูกสาวแม่นี่ลูกสาวแม่นี่อยากได้หยังคือได้หมดหลานหยิบออกมาธูปยี่สิบเอ็ดดอกโดยที่บ่ได้นับ ยิบมือเศร้านี่อยู่นี่ยี่สิบเอ็ดดอกโดยที่บ่ได้นับยิบออกมาเลยแล้วก็บันเป็นสิ่งที่ดีแบบแม่ว่องก็เลยบอกว่าปรารถนาว่าถ้าสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างศักดิ์สิทธิ์จริงปากจริงที่กินเชื่อจริงหลวงปู่หลวงตาเป็นผู้ดูแลเบิ่งแย่งขอให้เจริญหน้าที่การงานการศึกษาขอให้ธูปยาวธูปหนึ่งยาวค่าพี่แต่ธูปหนึ่งเอิ้นผู้เฒ่าเบิ่งวัดผู้เฒ่าอยู่วัด แล้วก็อยู่นี่คือกัน
เออ
อยู่นี่คือกัน
นี่แหละครับนี่แหละครับสำคัญบ่แม่นธรรมดาดิ
อืม เพราะว่าบ่แม่นธรรมดาพวกแม่นี่เป็นคนที่ยึดถือแล้วก็ยึดติดแล้วก็มีการ
ครับ
ให้ความสักการะกราบไหว้ขึ้นปงโล่งเลี้ยงไปหันมามีบนบานศาลกล่าวได้ปัดทุกอย่างอยู่นี่
แน่นอน สุดยอดเลย
อืมนี่คือเพิ่นสายบุญ
ได้หมดทุกแนว
ครับครับนี่คือการ
แท้ๆเนาะครับ
สายบุญ
มาเฮ็ดบุญร่วมกันบ่แม่นแต่บ้านอ่า
อืม
พระบอกนี่บ่แม่นของวัดใดวัดหนึ่ง
เป็นของทุกบ้าน
เป็นศูนย์ร่วมใจของอำเภอเฮากับบ้านได้
บ้านเพราะว่าเพิ่น
เพราะฉะนั้นขอบคุณแม่วงครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าจะค่อยพ้อกันใหม่ครับครับผม
ค่ะ
วางวาง
<laughs>
ปลางามๆเด้อปลา
ปาดข่อยอดบ่ได้เด้อข่อยจะมากินโรงทานนี่ล่ะ
เป็นตาแซ่บบ่เป็นตาแซ่บคือผู้เฮ็ดบ่
สุดยอด